ยุคนี้กระแสการเทรดคริปโตมาแรงแซงทางโค้งมากค่ะ เกิดนักเทรดมือใหม่หลายรายเลย เชื่อว่ามือใหม่หลายคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าต้องเตรียมตัวยังไง ต้องระวังอะไรบ้างนะคะ วันนี้ The MATTER จะมาเล่าถึง 5 สิ่งที่นักเทรดคริปโตมือใหม่ต้องระวัง ก่อนเงินจะหมดตูดไม่รู้ตัวค่ะ เรื่องที่ 1 วงการคริปโตเนี่ยผันผวนสูงมากค่ะ เพราะว่าคริปโตเพิ่งจะมีมาแค่ 12 ปีกว่าเท่านั้น ในไทยเราก็เพิ่งจะมาฮิตกันไม่กี่ปี บางทีเงินที่เราลงทุนไปเนี่ยอาจจะหายไปเกินครึ่งหนึ่งเลย เพราะว่าความสวิงของราคาเหรียญที่บางตัวเนี่ยไม่แน่ไม่นอนเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยมีเหรียญเกิดใหม่เยอะแยะมากมายเลยจากข้อมูลเนี่ยตอนนี้มีมากกว่า 8,000 เหรียญ เราเองก็ไม่รู้ว่าเหรียญไหนจะอยู่รอดหรือว่าเหรียญไหนจะต้องตายแล้วก็ปิดตัวลงไปบางทีเนี่ยเราเห็นเพื่อนของเราเนี่ยโพสต์กราฟสีเขียวลงบนโซเชียลเห็นแล้วมันช่างล่อตาล่อใจให้เราเข้าไปเทรดคริปโตซะเหลือเกิน แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีหลายคนที่เล่นแล้วขาดทุนเล่นแล้วเจ๊งนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาโพสต์บนโซเชียลให้เราเห็นอีกเยอะมากเลยล่ะค่ะ ข้อ 2 ระวังวาฬงาบเงินหมดกระเป๋าค่ะวาฬเนี่ยในวงการหมายถึงเจ้ามือหรือว่านักลงทุนที่มีเงินทุนจำนวนมหาศาลมากๆ หรือคนที่มีจำนวนเหรียญคริปโตในมือเยอะมากๆ จนสามารถกำหนดราคาของตลาดนั้นได้ค่ะ สมมติว่าเหรียญเหรียญหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ที่เหรียญละ 10 บาท วาฬคนนี้เนี่ยมีเงินอยู่ที่ตัวเนี่ยประมาณ 10 ล้านบาท เขาก็เลยตัดสินใจนะคะ ซื้อเหรียญเหรียญนี้เนี่ยทั้งหมด 10 ล้านบาท โดยได้มาทั้งหมด 1 ล้านเหรียญนะคะ ซึ่งจำนวนเงินที่มหาศาลขนาดนี้เนี่ยก็ทำให้กราฟพุ่งขึ้นเป็นสีเขียวอย่างทันตาเห็น แล้วกราฟที่พุ่งขึ้นสูงอย่างนี้เนี่ยก็ล่อตาล่อใจให้พวกเราเนี่ยเข้าไปลงทุน เพราะคิดว่าน่าจะต้องได้กำไรอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ แต่เมื่อจุดหนึ่งเนี่ยที่วาฬเนี่ยพอใจในราคาของเขาเนี่ยเขาก็ตัดสินใจขายเหรียญทั้งหมดทิ้ง เช่นสมมุติว่าเขาพอใจที่ราคา 100 บาท เขาก็ขายเหรียญทั้งหมด 1 ล้านเหรียญทิ้งทันทีนะคะ ตัวเขาเนี่ยได้กลับมา 100 ล้านบาท จากเงินลงทุนแค่ 10 ล้านเท่านั้น ส่วนคนที่เข้าไปซื้อทีหลังนะคะ เข้าไปซื้อไม่ทันเนี่ยก็ติดอยู่บนดอยนะคะ ก็คือซื้อเหรียญในราคาที่สูงมากจนขาดทุนนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราต้องระวังดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นกราฟตัวไหนที่สูงขึ้นแบบผิดลูกหูลูกตานะคะ โดยที่เหรียญนั้นเนี่ยไม่ได้มีข่าวอะไรออกมาเลย นั่นแปลว่าเจ้าวาฬเนี่ยกำลังเขมือบปลาน้อยอย่างพวกเราแล้วล่ะค่ะ 3. ระวังเว็บเทรดปลอมค่ะ เหล่าแฮกเกอร์เนี่ยจะสร้างเว็บไซต์ปลอมนะคะ ที่มีหน้าตาเหมือนกับเว็บไซต์จริงออกมานะคะ โดยจะหลอกให้พวกเราเนี่ยสมัครนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัว กรอกข้อมูลบัตรเครดิตไปค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แฮกข้อมูลของเรา แฮกเงินนะคะ แฮกบัตรเครดิต ดังนั้นเนี่ยเราต้องอย่าลืมเช็ค URL ของเว็บไซต์ให้ดีๆว่าตรงกับเว็บไซต์ของทางการจริงหรือเปล่าค่ะ 4. ชักชวนเข้ากลุ่มช่วยเทรดแล้วก็ชิงเงินหนีค่ะ คนร้ายเนี่ยจะสร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วก็บอกว่าในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีกูรูคอยช่วยสอนในการเทรดนะคะ หรือว่าจะมีระบบ AI ดีๆ คอยช่วยเทรดให้ ซึ่งการันตีว่าได้กำไรกลับไปแน่นอน อาจจะมีส่วนแบ่งให้กับคนสร้างกลุ่มเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเหยื่อเนี่ยก็จะเป็นนักเทรดคริปโตมือใหม่ที่ไม่มีความรู้แล้วก็ไม่กล้าลงทุนเอง จึงไว้ใจให้คนอื่นลงทุนให้ สุดท้ายเป็นยังไงคะ โดนชิงเงินหนีค่ะ ซึ่งในโซเชียลตอนนี้ก็มีการชักชวนให้เข้ากลุ่มนี้เนี่ยหลายกลุ่มมากเลยนะคะ เพื่อนๆต้องระวังให้ดี เพราะว่าเคยมีคดีแบบนี้ที่เกิดขึ้นจริงหลายคดีแล้ว แล้วก็มีการเสียหายกันหลายร้อยล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ 5. ระวังอย่าใช้เงินร้อนในการลงทุนค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าตลาดคริปโตเนี่ยผันผวนมาก ดังนั้นเนี่ยห้ามใช้เงินร้อนในการลงทุนเด็ดขาดค่ะ บางคนเนี่ยถึงขั้นเอาเงินเดือนทั้งหมดที่ตัวเองมีเนี่ยมาลงเล่น บางคนขายบ้านขายรถนะคะ เล่นแล้วก็ขาดทุนเจ๊งนะคะ กลับตัวกลับลำกันไม่ทัน หมุนเงินกันไม่ทันนะคะ ไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่นเพิ่มอีก แบบนี้ไม่ดีนะคะ เพราะว่าเงินที่เราจะเอามาเล่นในคริปโตเนี่ยต้องเป็นเงินเย็นค่ะ เป็นเงินที่แยกออกจากค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แยกจากเงินออมของเรานะคะ เป็นเงินก้อนลงทุนที่เราเนี่ยพร้อมจะสูญเสียมันถ้าเกิดว่าเราขาดทุนเนี่ยมันก็จะไม่กระทบกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราค่ะ นี่ก็เป็น 5 ข้อที่ The MATTER หยิบมาเตือนนักเทรดมือใหม่ทุกคนค่ะ สิ่งสำคัญในการที่จะเล่นคริปโตเนี่ยเราต้องรู้จักศึกษาพื้นฐานของเหรียญแต่ละเหรียญค่ะ ติดตามข่าวสารใหม่ๆอยู่เสมอ รู้จักวิธีการลงทุน รู้จักธรรมชาติการลงทุนของตัวเองค่ะ รู้ว่าเราลงทุนได้มากน้อยแค่ไหน ขาดทุนได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งการรู้จักตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการเล่นคริปโตค่ะเพื่อนๆ คนไหนที่เคยมีประสบการณ์อะไรนะคะ อยากจะมาเตือนเพื่อนๆ นักเทรดคริปโตมือใหม่ทุกคน สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันค่ะ เพราะว่าบนยอดดอยเนี่ยมัน หนาวมากเลยล่ะค่ะ